ไซส์เต็มฝ่ามือครับทุกคน ดึงครับดึงดึง อุ้ยโดนแม่ตัวโตดีครับทุกคน แม็กโดนปลาหมอใหญ่ครับ อุ้ยโดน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  ออกล่าปลาหมอนาใหญ่กันครับวันนี้ ทาเกลือย่างหอมๆน่ากินมากๆครับทุกคน หย่อนปุ๊บก็โดนเลยครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับพบกับผมช่างณเดชนะวันนี้ช่างณเดชพาออกมาตกปลานะครับนี่โดนละ ปลาตะกับใหญ่เลยครับแม่ มาทุกคนมาตกปลากันวันนี้ครับผม แม็กไปมั้งครับ เมื่อกี้ช่างณเดชหย่อนปุ๊บกินเลยอะ มีตอดครับมีตอด ดึงแล้วดึงแล้วโดนนี่ ไซส์เต็มฝ่ามือครับทุกคนดู แบบนี้นี่ตกมันครับตะกับใหญ่ๆดึงครับดึงครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดน <laughs> นี่ตวง ตะกับครับ ดึงครับดึงดึง อุ้ยโดนนี่อุ้ย ไม่ติดติดติดอุ้ย ออกไหม อุ้ย ปลาหมอใหญ่ครับ นี่ครับผมของเด็ดครับปลาหมอนาใหญ่ แม่มาแล้วครับตัวแรกสำหรับปลาหมอนะ ย้ายหมายมาริมถนนนะครับเนี่ยแม็กโดนปลาหมอแล้วนี่ตัวสวยเลยครับ ดึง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 โดนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเบลเลอร์เลยทุกคน หมายริมถนนนะแม่ตัวโตดีครับทุกคน แบบนี้ก็มันกันแล้วครับ โดนแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว นี่ โอ้โหไม่เล็กครับทุกคน ออกล่าปลาหมอนาใหญ่กันครับวันนี้แม่ไซส์สวยไซส์งามๆเลยนี่ ดึงแล้วครับโดนนี่ ตัวนี้เป็น ปลานิลครับ แม็กโดนปลาหมอใหญ่ครับโอ้โหไซส์นี้ตกมันนะแม็กเนาะ บวกอีกหนึ่งครับผม ของแม็กตอดครับของแม็กตอด โอ้ยโดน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  โอ้ยตัวเบลอเลย ปลาหมอใหญ่ครับนู่นแม่เด็ดเหลือเกินครับ ดึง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 มานี่ โอ้โห ปลาหมอ แต่ละตัวครับงามๆอย่างที่บอกนี่ แม่ ดึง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 มา โอ้โหแต่ละตัวทุกคน อย่างหมานครับนี่แม่ตัวอ้วนๆดีด้วยวันนี้ สุดๆเลยครับ เราก็ตกกันมาสักพักแล้วนะทุกคน ได้ไม่น้อยครับวันนี้นี่ เดี๋ยวเราจะตกอีกสักแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป สรุปปลากันที่บ้านนะครับ ก็เรากลับมาแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราออกไปตกกันสักชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงเนาะ ได้กับข้าวมาเป็นมื้อแล้วนะครับนี่ แม่ชอบใจตรงปลาหมอนาครับตัวใหญ่ๆดีเกิน แล้วก็ปลาตะกับครับเนี่ย ตัวโตๆเนาะ ปลาหมอนาได้หลายตัวนะวันนี้นี่เด็ดมากๆครับปลาหมอนาธรรมชาติครับผม แม่แต่ละตัวงามๆ แล้วก็ยังได้ปลาบูมาอีกตัวนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับกับการออกตกปลาด้วยคันเบ็ดไม้ไผ่เนาะ พอได้กินนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านวันนี้พบกับคุณยายเฉยนะครับคุณยายเฉยเอาเกลือป่นรองพื้นใช่ไหม
จ้ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ปลาหมอย่างจ้ะ
ปลาหมอกับปลาตะกับเอามาย่างเกลือใช่ไหมยาย
จ้ะ
เมนูบ้านๆง่ายๆครับผม เอาเกลือทาใช่ไหมยาย
จ้ะ
ทาเกลือเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นย่างนะยาย
จ้ะ
ย่างไฟอ่อนๆครับ ทาเกลือย่างหอมๆน่ากินมากๆครับทุกคน ชุดแรกสุกแล้วนะครับทุกคน ปลาย่างเกลือของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ปลาย่างหอมๆกับน้ำจิ้มพริกเกลือครับผมมาทุกคนมาลองชิมกันครับ ดูเนื้อนะครับคุณยายเปิดมาแล้วนี่ แม่ เนื้อขาวมากๆนะยายนะอ่ะลองชิมนี่ยาย ปลาหมอนาย่างหอมๆแบบนี้คนสูงอายุชอบครับนี่ อ่ะ อย่างนั้นแล้วทำไงต่อครับยาย
ยายน้ำพริกเกลือจ้ะ
<coughs> น้ำพริกเกลือราดเนาะ
จ้ะ
ลองเลย เป็นไงครับ
อร่อยจ้ะอร่อย
กินกับข้าวนี่อร่อยมากๆนะยาย
จ้ะ
ก็วิธีการหากินของเราแค่ออกหาก็ได้กินนะบ้านแล้วนะยาย
จ้ะ
ตกปลาตามริมถนนก็พอมีตัวนะครับก็ใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะยาย
จ้ะ
ส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย